โอ้ยเจ๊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 
อ๋อ
เจ๊เจ๊จะเอาแล้วเจ๊เอาแล้ว
ไอ้กูอีก ไปไปไป
ไม่ลงทางที่มันลงอ้าว
เย้ย
เมาว่ะ
จีโจรคนห้าว
เมา
มาแล้วไอ้ปังปังกูมีไฟกูมีไฟปัง
ไม่นะปะเป็นโกโก้คันไอเฮียกรอบเกียวเคี้ยวโปเต้
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just
เออตายซะพวกนี้
Grenades here. Fire in the hole!
โอ้ยอย่าลวนเยอะเลยพ่อ เอ๊ะลงไงวะอ๋อ ไปเหี้ย
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ช่วยกู
ช่วยแล้ว
กดเล็งไม่ได้ไอ้เหี้ยพอกดเล็งแล้วมันลงอ่ะโอ้ย
อ๋อ อ๋อ
แชมป์
โอ้ย
เอ๊ะพื้นมันสั่นๆเนาะแปลกๆ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ไม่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 ไอ้
<laughs> เอ๊ะพื้นมันสั่นๆเนาะ
ไอ้ยา
ออกไปออก เฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ออกไป
เอ๊ะอยู่บนนี้มันสบายจังเลยเนาะ
ไอ้เหี้ยแทงมาหากูแทงมากูติดอะไรไม่รู้เออ
ไหนวะ ปังปังไปด้วย
โอ้ชิต โอ้ชิต ยอมแพ้เลยได้ไหมเนี่ย
ตู้ดิไอ้เหี้ย
<laughs> สู้อยู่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  ช่วยยิงหน่อยครับช่วยยิงหน่อยครับ
กูไม่เห็นอะไรเลยเพื่อน
โอ้ไม่มีมุมยิงเลย
กูไม่เห็นอะไรกูไม่รู้ด้วยกูโดนอะไรตีอยู่เนี่ย
ไม่ได้
โอ้ย
แต่
โดน
เหี้ยขาหักเลย
ไม่กูโดนอยู่กูโดนตีอยู่
โดนอะไรวะไม่เห็นเลย
กูโดนตีอยู่จริง
จมน้ำเปล่ามันมีจมน้ำเปล่าวะ
จมน้ำมาดิ
Dude, I'm half your.
ไม่นะลูอิส
ๆหลับ
หลับไปอีกคนแล้วชิบหายแล้ว
ตายแล้ว
เออเป็นไปได้ว่ะน่าจะจมน้ำ
จ้า
ไอ้หนอนเลือดเหลือห้า เอาอะไร
เรียบร้อย เรียบร้อย
แทงมากูเลยทำอะไรไม่ได้เลย
นี่ไงแทงมาเลยอะ
ยืนได้แต่ยืน
มาเร็วจังอ่ะพี่ชาย
มันแทงตัวเมื่อกี้เปล่า
ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม
<laughs> แล้วเราเป็นกูวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเอ้า เออเกือบ ไอเฮียซอมบี้ผู้ควย
เออจะหันหลังมาทำเฮียอะไรแล้ว
ซอมบี้ ซอมบี้สตัก
โอ้ยซอมบี้
จอ
เฮ้ยกูรอดได้ไงวะ
จอ จอ จอ
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอา
จอ จอ
โอเคโอเค
เอากูรอดได้ไงวะ
ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม
ซอมบี้ ซอมบี้
ลงไปสิ
God, there's a boomer around.
ลงไงไว้อะ
สะพานถึงแล้ว
ชาวบ้านถึงแล้วแต่ประตูยังไม่เปิดเลยโอเคเปิดแล้วขอบคุณครับ
อุ้ยไอ้ โอ้สบาย
เห็นมาแต่ไกล เลย
I might need these pills.
หรือว่า hunter
Watch out! Over!
อ่ะเรียบ
โอ้โห
รับจบลิง
ไม่เห็นด้วยซ้ำมันได้ยินแต่
โอ้กูมองไม่เห็นอะไรเลย ปล่อยเขาอยู่ในที่ที่ของเขาไป
เฮ้ยพวกมึงไปตรงนั้นยังไงอ่ะ ที่ผ่านแล้ว
ลาก่อนเจ๊
อ๋อฆ่าแล้ว หลงเหรอ
Into
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้ายอ้ายอ้าย
เฮีย
เฮ้ยเร็ว
มาแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
เร็วเร็วเร็วโอ้เหลือหนึ่งอะโอ้ตาจะไหล
โอ้ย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 เยอะไปเยอะไปเยอะไป
ยังดี ยังดีกว่าล้มเลยนะ
เออ
อ้าไอ้เหี้ยสู้วิทย์ได้มาตายอะไรไอ้ควายงี้วะเนี่ยโอ้ย
โอ้ตายแล้ว
Thanks. I owe you.
เสียงอะไรวะ
เสียง Hunter
I'm not doing so good, guys.
เออ เข้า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 กูเข้าสุดท้ายโอเค
Watch my back.
ปิดประตูสิ
ปิดประตูดิ มึงปิดประตูดิ
เอา
ไอ้หนอนมันบังประตู
door stuck door stuck ไอ้บ้า door stuck
เนี่ยเพราะว่ากูกับลูอิสมันไม่ได้ไม่โดน damage เลย โอเค
วิวแม่งสองรอบ เลยกูมี999เลยโอ้ยเฮียหายไปแล้ว
เหี้ยหายไป
แม่ ชอบไปเลย
กูชอบที่แบบพูดว่าหายไปแล้ว
No damage อ่ะมันอยู่ไม่นานหรอก แหมแล้วรีบกันจังเลยเพื่อนกูเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยขาหัก
ก็เกมเขาใช้ความเร็ว
เหี้ยค่าคือความเร็ว
มึงเล่นคอน มึงเล่นคอนเท นต์มาราธอน
We can get on the other side of the fence up here.
แต่มึงไม่มาราธอน ไม่เร็วอะนะ
มาราธอนไงไม่ใช่ speedrun you know
มึงไม่เหนื่อยตายเหรอวะ
ก็เหนื่อยแหละแต่คงไม่ตายหรอก
Weapons here.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นน่ะคนกำลังจะตายอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูอะเหนื่อยไม่ใช่
คนกำลังจะตายโดนจ็อกกี้ลากหัวไปแดกกันน่ะ
กู กูอะเหนื่อยไม่ใช่มันหรอก
I'm reloading. Let's stick to the road.
เออคนเหนื่อยไม่ใช่ฉัน
ไม่ชอบ AK อ่ะมันปรับมาใหม่หรือเปล่าวะเพราะว่ารู้สึกเหมือนปืนมันบานมากอ่ะ
มันบานมาอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
AK มันต้องยืนนิ่งๆยิง
มันต้องยืนไม่ก็นั่งยองยิง
มันไม่ได้ออกแบบมาให้
ไม่ก็ต้องติดเลเซอร์ยิง
เดินยิงขนาดนั้น
ไม่ก็ต้องติดเลเซอร์ยิงแต่กระสุนมันแรงที่สุดแล้วนะ
กระสุนมันแรงเท่า snipe
ตอนใน damage ประมาณ80
ก็
90 AK damage
Boomer
50กว่า
ได้ยินเสียง Boomer ยิงส่งเข้าไปในยาก
M4 พวก M4 ประมาณ40 30 สกาเงี้ยประมาณ40 30 AK แรงสุด
เฮ้ยเจ๋ย
โอ้ยกูมองไม่เห็นเนี่ยควันเยอะ
Oh, nice.
ไอ้เหี้ยปรับขนาดดิน
A
ทำไม
พื้นบ้างนะ
cabin in the middle of nowhere. I know how this movie ends.
โอ้โอ้เหี้ย
ควันเยอะไปหน่อย
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
อัดคลิปไว้ เดี๋ยวกูให้พวกมึงดู
ไอ้เหี้ยเอ้ยหายสงสัยยังไงทำไมกูตกใจ อ๋อกูลองท้องไปที ไอ้เหี้ยมึงกินยาพาราทั้งกระปุกไม่โอเวอร์โดสตายหาได้ไงวะ
มึงอย่าคิดมากกับอันนี้เลยเหี้ย
เฮ้ยไฟมันลาม
โอ้ยไฟมันลามไปโอ้ยเหี้ย
ไปไปไป
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ พยายามอยู่
ที่กูคือชอบ
เฮียคาดไม่ถึงเนี่ย ว่าทำไมเสียงมันมาข้างหลังวะ บนหลังคา
กูชอบค่าการจิตร้องแห่งความทรมาน
ไอ้เหี้ยกูคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะมาตรงบนหลังคาได้ด้วย
ยังคิดไม่ถูก ได้ยินเสียงจ็อกกี้ด้วยล่ะ
ไอ้ตรงนี้มันไปได้ด้วยเหรอวะ
มันแนวตรงมันแนวตรงมันยิงได้หมดอ่ะ
อ้าวไม่ได้
มันวิ่งได้หมด ถึงตกลงมาก็วิ่งได้ Boomer อยู่ไหนอ่ะ มันระเบิด
ยิงตายไปแล้ว
โอเคโอเค
กระสุนมันก็น้อยน้อยดีเกิลไอ้เหี้ยมึงใส่ดับแม็กเสริมเข้าไปหน่อยไม่ได้หรือไง
เหี้ยกูเจอ กูโดนซอมบี้จุก
โอ้ยถ้าจะทรมานน่าดู
ถ้าไอ้เหี้ยนี่มันกลายร่างเป็นแทงนะกูจะหาให้
ใครจะเป็นคนเปิดครับผม
มันไม่มี
กูเอง
มันจริงๆตามรอมันต้องเป็น ไอเนี่ยสโมกเกอร์
แบบนี้มันเสียง Boomer
สโมเกอร์
Nice shot, old man.
ลุยลุยก็มาลุยใช่
จุดวะ
ตรงนั้นมันคือ ประตู
ไป เอาไป เอาไปโดนด้วยอ่ะกู
โอ้ยตายเหี้ยพ่อ ทำไมพื้นมันสั่นสะท้าน
โทษทีกูปาไฟไม่โดน
โอ้ยเฮียกูติดอะไรเนี่ย โอ้ยลาก่อนลุยส์
อ้าว ฌาปนกิจศพเพื่อนด้วย
เฮียลาก่อนลุยส์
ตายแล้ว
สมกับเป็นเพื่อนกูจริง
โอ้ยตามมาทำไมหรอ
ๆกูช่วยลุยก่อน เฮ้ยมึงอยากที่กูช่วยลุยก่อน อ่ะโอเค
ขึ้นมาครับ
นี่อีเซเกิล
โอ้ยเจ๊อีกแล้วโอ้ย
ขอโทษ
โอ้ย
คือลองยิงมันเป็นอีเซอร์อีเกิลจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ว่ากูใส่มอด โอ้เจ๊กูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว อ่ะโอเค
ลาก่อนเจ๊
จ็อกกี้จ็อกกี้
ไงวะ
จ็อกกี้หามึง
โอ้ย อ๋อ คนมีตั้งเยอะเหนื่อยแล้วนะ
<laughs> กูบอกแล้วคนเหนื่อยไม่ใช่กูหรอก <laughs> เฮ้ย Boomer
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูลั่นเลย
<laughs> นั่นไง แม่ว่าแล้วทำไมได้ยินเสียงคนกำลังจะออก
โอ้ ย ปิดประตูเลย
กูตบ กูตบหน้ามันไปก่อนเลย
ไอ้เฮียกูได้ยินเสียงปุ๊บกูรู้เลยกูต้องรอให้คนเดินเข้าไปก่อน
ไอ้เหี้ย
เป้งหายละ
กูตายเพราะเพื่อนนี่แหละไอ้สัตว์ไม่ได้ตายเพราะดาบมึง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยเฮียรับเละ แม่งต้อนรับกันอบอุ่นชิบหายเลยคนแถวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่า
ไอ้นอนระวังข้างหลังด้วย
อ้าว
ต้อนรับกันโคตรอบอุ่นเลยเฮียคนแถวนี้
อ้าว โอ้ยขอฮิวหน่อย
ไม่ต้องห่วงเพื่อนข้างหน้ามึงจะไล่บาดแผลแต่ข้างหลังก็บานๆหน่อย ทำไมยิงไม่โดนวะ
นี่ Smoker โอ้ใครเผากูด้วยเนี่ย
โอ้ย กู reload ปังกูติด
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่นะปังฉันช่วยหลุย
ใครมันเผากูด้วยวะเนี่ย
กูเองอะกูปาไว้
ไม่นะปัง
ลาก่อนเพื่อน
สบายสบายปัง
มึงจะไม่เป็นไรเพื่อน แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ
สบายสบายปัง
กู reload กระสุน <laughs> กูช่วยไม่ได้กู reload กระสุนเฮ้ยเชี่ย
Don't get hung.
กูยิงไม่ได้
โอ้ โหกู reload
ติด ติดตัวมึง
โอ้โหฆ่ากูเถอะ นั่นแหละลูอิสทำมันให้มันกระทืบกู
นี่สโมกสโมกอุ้ยเกือบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
สโมกตัวที่สองจะเกิดแล้ว ตัวแรกเพิ่งตายตัวที่สองจะเกิด กูต้องรีบเดินใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแต้มจะรับไว้เอง
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
มึงไม่ยิงให้มันตายวะไอ้สัตว์
กระโดดกระสุนอยู่กระโดดอยู่กระโดดอยู่ เฮ้ยซอมบี้ยาซอมบี้ยา
โอ้ โอ้โอ้ยดำแล้วอ๋ออ๋ออ๋อกูไปก็ได้ ฟัง กูรู้มึงไม่ลังเลเว้ยทิ้งเลย เออนั่นแหละ
เฮ้ยลุยส์เนี่ย
กูรู้กูมึงไม่ลังเลเว้ยทิ้งเลย
โอ้ยยิงตรงประตูปังยิงตรงประตู ยิงตรงประตูปังยิงตรงประตู โอ้
ไม่พวกมึงออกมามันเปลืองฮิว
เฮ้ยเพื่อนขึ้นลมสงบแล้ว ไอ้สัส
มึงไม่เอาปืนกลยิงมันวะ
ยิงทำได้ที่ไหน
หมายถึงปังอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เลือดมันไม่ลดเลยเว้ย
ชาติ ชาตินี้ชาติหน้าข้าขอคนจดจำสิ่งที่เจ้าได้ทำกับข้าไว้
ไอ้พวก mechanic สูงเนี่ย
กูจะสาปส่งมึงกูจะย่ำยีมึง
สาบส่งไอ้พวก engineer
กูโดนเพื่อนยิงอีกแล้วนะเลือดกูไม่ลดเพราะอะไรลดเพราะเพื่อนกูยิงเนี่ย
ที่ตี
ปังไอ้เหี้ยปังปังอย่าเพิ่งบ่น
เหี้ย
เชี่ย
โอ้ยสิ่งใดบนโลกใบนี้แจมจะรับไว้เอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่วันนี้
ล้นแล้วสิ่ง
จ็อกกี้
อ่ะ
ใดแจมจะรับไว้เอง
ตอนนี้กูมองไม่เห็นนะ
กูได้ไม่ได้
ถ้ากูยิงใครกูขอโทษตอนนี้
ไอ้เหี้ยไอ้
ลูกซองมันกระจาย
พี่ชายอยู่ไหนเนี่ย
กูยังไม่เห็น
นี่ไง
ไอ้เหี้ยโดนได้ไงเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ไปปังวิ่ง ปังวิ่ง ภาวนา <chuckles>
เฮียสวดพนะสวดภาวนาเฮียอะไรสวดภาวนาเถอะโอ้ติดเฮียอะไรเนี่ย
กูถ้ากูเผากูต้องเผาลูอิสไปด้วย
มาแล้วลุยส โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟไฟเอีย
ก็กูบอกอยู่ว่ากูจะเผาเว้ย
โอ้ มันโดนได้ไงวะมุมนี้เนี่ย
มองไม่เห็นอะกูแต่กูมองไม่เห็น มองไม่เห็นแทง
โชคดีนะ
ทางอยู่ข้างบน
โอ้แทงอยู่นี่ไง
<chuckles>
แทงตาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวกูขอฮิวก่อน
I need some help
กูโดนได้ไงวะ
โอ้ยเฮียเสียงกับสวรรค์
Thanks.
เฮ้ยจ็อกกี้
ไอ้ยชื่อจ็อกกี้ไอ้สัตว์
ลุกจ็อกกี้เอ้าแล้วมึงไปทุบมันวะ
Charger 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 ข้างบ้าน Charger ข้างบ้านเอ้ย Smoker ดังดึงดึงกูลงมาหา Charger โอ้ยสวยงาม
ไปปากูไปแล้ว
โดนกันทั่วหน้าเลยเฮียเอ้ย
อ๋อ
Smoker ดึงกูลงไปหา Charger
ใดๆก็แล้วแต่อย่าโดนลากลงน้ำขอร้อง
แต่แม่งเกือบแล้วอะถ้าตรงนั้นอะถ้าตรงนั้นไม่มีรั้วอะคือไอ้แตมไปแล้วเว้ย
ดีนะรั้วนี้มันพังไม่ได้หรือเปล่าวะ
พังได้เฮียเชื่อกู
ไม่ได้ลองยิงแล้ว
โอเคไม่ได้ก็ดีแล้ว
Get ready!
ไอ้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 เหี้ย โอ้โหอยู่สักไกลเชียวพี่ชาย
กูเลย
โอ้ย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 เฮียได้ด้วยเว้ย
<chuckles>
แจ๋วว่ะ
เฮ้ยเฮียกูโดนโอ้โหไอ้เฮียกูโดนลุมยิง เอ้ยไม่ใช่ลุมยิงโดนลุมตอก
นั่นมันแท้งนี่
โดนลุมโดนลุมต่อ
นี่เนี่ยเอาไปก่อนเลยประจำ
เอาไปเลยแม็กหนึ่งเต็มๆ แล้วก็ล่อตีนให้มาทางนี้
ได้ยินเสียงจ็อกกี้ด้วยไอ้บ้า
สวย
รู้สึกไม่ดีเลยกับเสียงจ็อกกี้
ไอ้เหี้ย
ไหนวะอยู่ไหนวะ หาจ็อกกี้ไม่เจอดิ โอเคกูเจอแล้วไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะ
เลือดกูเหลือหนึ่ง หนึ่งแบบหนึ่ง
ทุกคนไปที่ท่าเรือ
เฮ้ยกูไปได้ป่าวะ กูคงไม่แตกใช่ป่ะ
ทุกคนไปที่ท่าเรือเร็ว
ฟัง
ไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้วกูสีสเตอรอยด์แล้ว
<chuckles> โอ้ย
มาเร็วมาเร็วเร็วกูจะยิงถังไฟแล้ว
ไปเร็วทุกคน
โดดไปแล้วโดดโดดเอา
ไปดีไปดีไปดี
เด้งออกมา
<chuckles>
อ๋อ เยี่ยม
แตกใหม่
เยี่ยทุกคนรอดชีวิต
เลเซอร์ไข่วะนะใครไอ้น้องครับอย่าส่องเลเซอร์ครับเดี๋ยว
<laughs>
ตาบอด
เลเซอร์กูเองอะ